สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ
สวัสดีครับ
giawgoi อีกแล้วนะคะ นี่วันนี้ตามสัญญานะคะในคลิปที่แล้วที่ก้อยบอกว่าเดี๋ยวจะมาทำ moka กาแฟ moka สไตล์อิตาลีให้ดูนะ เดี๋ยววันนี้เราลองมาเข้าครัวทำ moka กันเลยนะเดี๋ยวให้ คนข้างหลังเนี่ยนะคะทำเพราะว่า <laughs> เขาเป็นแบบว่านักดื่มเนาะจากต้นตำรับเดี๋ยวลองไปชมกันเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมกันนี่คือหม้อชงกาแฟนะก่อนอื่น ก็ลองดูเลยค่ะมันจะมีช่องสำหรับใส่น้ำนะ ก็ใส่น้ำลงไป เท่าไหร่อะ เกือบเต็มเลยนะคะดู
Quasi pieno.
เกือบเต็มเลยแล้วก็มีช่องฟิลเตอร์นะเดี๋ยวฟิลเตอร์มีไว้ทำอะไรเดี๋ยวดูต่อไปเลยค่ะ
Deve stare, vedi, un poco che copre l'acqua, poco tutto quanto, vedi?
ให้มันใส่น้ำเติมเข้าไปในระดับที่แบบว่า ให้มันล้นขึ้นมาในตัวฟิลเตอร์เนี่ยค่ะ แล้วอันนี้คือ เราไปซื้อกาแฟ เราใช้กาแฟแบบเป็นชนิดแบบเป็นผงที่บดมาแล้วนะใส่เข้าไป จริงๆสีของ moka นะคะเนี่ยหม้อ moka เนี่ยมันมีหลายสีนะถ้าที่เราเห็นปกติทั่วไปก็จะเป็นสีเป็น สีแบบนี้ค่ะสีเงินอะเป็นอลูมิเนียม แล้วเวลาเนี่ยใส่ จนเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าเขาจะกดไหมอ๋อไม่ได้กดแล้วก็ใส่เต็มแล้วก็ ปิด ล็อกให้ดี ปิดล็อกให้แน่นเลยอะ แล้วก็มาชง อ้าวเปิดปิด <laughs> เปิดปิดช่อง
Adesso aspettiamo.
โดยปกติเนี่ยเขาก็จะชงกาแฟจนกว่ามันจะเดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าจนกว่ามันจะได้ที่เป็นยังไงก็ใช้เป็นช่องแบบ
Fuoco alto.
ไอ อันน้อยเนี่ยค่ะ ไฟอ่ะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยมือจับเนี่ยมันเป็นพลาสติกอะค่ะพลาสติกอะเนาะ
Dura però, non che non si brucia.
แต่ว่าเขาก็บอกว่าแต่มันเป็นพลาสติกที่แบบว่าไม่ไหม้ไฟนะมันทนไฟ โอ้ระหว่างที่รอเดี๋ยวเราจะมาคุยกันสำหรับกาแฟ moka ตอนนี้เราก็รออยู่เนาะว่าเดี๋ยวอีกสักพักนึงอ่ะก็เปิดไฟเกือบแรงเลยอะค่ะจนกว่ามันจะเดือดเนาะเดี๋ยวเราลองดูว่า finché bolle ด้วยเนาะ
Sì, dopo si sente il rumore.
เดี๋ยวจนกว่าเดี๋ยวเราจะได้ยินเสียงเดือดบุดๆอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวก็รอกันนิดนึงนะ ส่วนการดื่มกาแฟ moka เดี๋ยวก็จะถามเขานะ moka
Ok.
ดื่มกาแฟ moka เนี่ยเขาดื่มกันตอนไหนเนาะquando di solito quando beviamo moka
Quando siamo a casa perché non abbiamo la macchinetta per fare il caffè.
Sì, e quando? Mattina, colazione, pranzo o cena?
C'è qualcuno che beve anche colazione, pranzo e cena.
Tre.
Colazione magari con caffè latte
Sì.
e biscotti o qualcosa così, o brioche. E invece pranzo dopo pranzo, come alla fine di tutto beviamo il caffè e anche alla sera alla fine di tutto beviamo il caffè.
ก็คือว่าเขาก็ดื่มกัน3เวลานะคะบางคนดื่ม3เวลาเช้าอาหารเช้าเป็นมื้อเช้าเนาะดื่มกับขนมปังเป็นครัวซองเนี้ยนะแล้วก็มื้อกลางวันเนาะ pranzo
Pranzo
มื้อกลางวันดื่มหลังจากที่ทานอาหารทุกอย่างหมดแล้วนะดื่มเป็นอันสุดท้ายเป็นอย่างสุดท้ายแล้วก็อันเชนาเนาะ
e cena dopo cena.
แล้วก็มื้อเย็นหลังจากที่ดื่มหลังจากที่กินข้าว กินอะไรเสร็จแล้วกินขนมหวานเสร็จแล้ว dopo dolce เนาะ dopo dolce
Sì, se c'è dolce sì.
หลังจากที่ดื่ม ไม่ใช่หลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้วกินเค้กกินขนมหวานเสร็จแล้วเนี่ยกาแฟจะเป็นรายการสุดท้ายนะคะของมื้ออาหาร นี่แหละก็คือเหตุผลที่ว่าทำไม คนอิตาลีเนี่ยนอนดึก <laughs> เพราะว่าเขาได้ดื่มกาแฟกันหลังมื้ออาหารนะคะทุกมื้อเลยนะอย่างคนไทยเราเนี่ย เราดื่มกันช่วงไหนคะช่วงบ่ายเพราะว่าอะไรเพราะว่าอาจจะแบบแก้ง่วงเนาะหลังจากมื้อกลางวันแล้วเราก็ง่วงกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ดื่มกัน
Eh? Senti?
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงใกล้ๆนะคะเริ่มเดือดแล้ว นี่ ลองเปิดดูซิ
Quasi arriva.
ร้อนโอ้นี่อะไร
Spegniamo.
เห็นไหมควันพุ่งเลย ดิบิว
ร้อนมากนะ
ร้อนมากเลย เดี๋ยวเรามาเสิร์ฟกันเลยไป เนี่ยค่ะ คือได้ยินเสียงเดือดปุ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 ดแล้ว <laughs> แล้วก็ปิดแก๊สนะ เดี๋ยวเรามา จัดเสิร์ฟกัน เห็นไหมคะ กาแฟเขาก็จะแก้วนิดเดียวเองนะ เขา จะดื่มกันแค่นี้ค่ะ ครั้งละนะ โดยปกติ หม้อกาแฟเนี่ย Di solito quante persone?
Questa, vediamo.
Questa?
Ah, secondo me è un'altra tazzina. Da 3 persone, 3-4 persone.
ก็คือหม้อเล็กๆขนาดนี้ประมาณ3คนนะ3คนได้ เนี่ย กาแฟ ตาเดี๋ยวเรา มาดื่มกันนะ สำหรับใครที่ อยาก ใส่เป็นน้ำตาล ก็น้ำตาลอยู่ข้างนอกนี้นะคะ เตรียม แต่ว่าก้อยอ่ะ กินกาแฟไม่ใส่น้ำตาล <laughs> เพราะรู้สึกว่ามันได้รสชาติของกาแฟแบบเต็มๆหอมหอมกาแฟเนาะ เหมือนน้ำตาลเหมือนซุกเกโร่
Un po'.
ส่วนเขาชอบดื่มกาแฟแบบใส่น้ำตาลนะ เนี่ย มันจะได้หอมกลิ่นมันจะหอม เข้มข้นดีค่ะ แล้วก็ ก็เห็นบางคนนะคะใส่นมด้วยนะบางคนเมเตลาเต้เวร่าอ๋อเนาะ sorry
Qualcuno mette latte, dipende.
บางคนก็ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่นมด้วยเป็นนมสดนะ ก็เห็นเพื่อนก้อยเขาใส่นมด้วยนะแล้วกาแฟอีกแบบหนึ่งที่ คนที่นี่เขาดื่มกันนะคะไม่หรอกก้อยด้วยนะคะเพราะเวลาที่ไป ตามบาร์หรือว่าตามร้านอาหารอะไรเงี้ยคือกาแฟก็รู้สึกว่ากาแฟที่บาร์หรือว่าร้านอาหารเนี่ย มันเข้มข้นมากเลยอะเราดื่มแล้วเรารู้สึกว่า ใจสั่นนะใจสั่นมือสั่นนะกาแฟ forte เนาะ da bar e ristorante io เพราะนั้นก้อยก็เลยเลือกดื่มเลือกสั่งเมนูที่มันเป็นแบบว่า
Sì.
ปราศจากคาเฟอีนนะเขาจะเรียกว่า decaffeinato นะในภาษาอิตาเลียนนะ decaffeinato
Decaffeinato.
ก็คือเป็นกาแฟที่มันไม่ถึงกับปราศจากคาเฟอีนเลยนะ เป็นแต่ว่ามันคาเฟอีนมันต่ำกว่าอัตราปกติของที่กาแฟทั่วไปนะพอดื่มไปก็คิดว่ารสชาติมันก็คล้ายๆคล้ายๆกันนะคล้ายๆกับดื่มกาแฟแต่รู้สึกว่ากลิ่นของมันอะ หอมน้อยกว่านิดนึงนะคะแต่ไม่ได้ถึงกับมีความแตกต่างกันมากเท่าไหร่นะ นี่แหละ ก็ เนี่ยค่ะเป็นลักษณะนิสัยการดื่มกาแฟแล้วก็ประเภทของกาแฟที่คนอิตาเลียนเนี่ยเขา นิยมดื่มกันนะ จริงๆอ่ะ กาแฟนะคะมีประโยชน์นะ ถ้าเป็นแบบว่าดื่มสำหรับก้อยนะก็คิดว่าดื่มแบบ ไม่ใส่น้ำตาลอะมันจะทำให้ได้รสชาติของกาแฟแบบเต็มๆเข้มข้นหอมอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ประโยชน์ของกาแฟก็คือว่าทำให้เรารู้สึกไงคะตื่นตัวใช่ปะตื่นตัวไอ attiva per la giornata เนาะ
Sì.
ตื่นตัวเงี้ยนะแล้วก็ช่วยอะไรคะช่วยแบบให้ไม่เป็นโรคหัวใจช่วยการไหลเวียนเลือดให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยเพราะรู้สึกเป็นไงดื่มไปแล้วมันก็จะแบบว่ากระตุ้นอะ <laughs> ตื่นตัวใช่ไหมคะดีอะไรเงี้ยค่ะ ขอโทษนะคะเมื่อกี้นี้แบต ใกล้หมดแล้วนะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะก็จะพามาดูอาหารเช้าของคนอิตาเลียนเนี่ยว่าเขากินอะไรกันนะเขาดื่มอะไรเขาจะกินข้าวเหมือนของไทยหรือเปล่าหรือว่ากินแต่ขนมปังอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวรอติดตามชมนะคะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ก้อยแล้วก็รอชมคลิปใหม่ที่จะนำมาลงเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
Bye bye.
ยขอดื่มกาแฟก่อนนะ จินจิน